ในโลกนี้ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ จงใช้ปัญญาแสวงหาสิ่งเป็นประโยชน์จากข้อบกพร่อง ถ้ามองดังนี้ได้ ข้อบกพร่องจะเสียหายตรงไหน จงมองโลกในแง่ดีจะมีความสุข อย่าเป็นทุกข์กับปัญหาที่มาไม่คาดหมาย สิ่งเหล่านี้ให้ถือเป็นหินลับปัญญา เปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา ถ้าเจอแต่สะดวกสบาย ปัญญาจะฟอ ปัญญานั้นมากับปัญหา ปัญหานำมาซึ่งปัญญา จะกลัวปัญหาไปทำไมเล่า เวลาเจอปัญหาอย่าตีโพยตีพาย จงตั้งสติให้ดี จะเป็นโอกาสให้ปัญญาก่อกำเนิด
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม